สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะถึงปีใหม่เดี๋ยวเรามารับชมข่าวสารเกี่ยวกับกองกำลังของว้าแดงเพิ่มเติมกันอย่างต่อเนื่องเลยครับโดยล่าสุดนั้นสำนักข่าวชายขอบก็ได้รายงานข่าวที่น่าตกใจว่าฐานว้าแดงได้ใช้โดรนจำนวน2ลำบินลาดตระเวนในฝั่งไทยพร้อมทั้งได้เข้ายึดฐานปฏิบัติการเก่าของฐานพรานไทยไปเป็นฐานที่มั่นของตนเองเสียอย่างนั้นสิ่งนี้ทำให้ประชาชนชาวไทยในพื้นที่ไม่กล้าที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่บริเวณแม่น้ำลางอีกต่อไปเพราะว่าเกรงจะไม่ปลอดภัยนะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 สำนักข่าวชายขอบได้ออกมาอ้างแหล่งข่าวทางด้านความมั่นคงชายแดนไทยพม่าเปิดเผยถึงกรณีที่กองกำลังทหารว้าแดงได้รุกล้ำชายแดนไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ของหนองหลวงที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังจากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าฐานว้าแดงได้เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ริมหนองหลวงโดยในจุดนี้เคยเป็นฐานทหารพรานเก่าของไทยซึ่งถอนกำลังออกไปเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้วครับทั้งนี้แต่เดิมในบริเวณพื้นที่ของหนองหลวงก็เคยเป็นจุดเลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านทั้งสองฝั่งแต่นับตั้งแต่ปี 2540 ก็ไม่มีชาวบ้านฝั่งไทยกล้าเข้าไปเลี้ยงสัตว์ในบริเวณพื้นที่แห่งนั้นอีกเลยเนื่องจากว่าฐานว้าแดงห้ามไม่ให้ชาวไทยเข้าใกล้ฐานปฏิบัติการของพวกเขา โดยก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมหน่วยงานความมั่นคงของไทยได้ทำการบุกทลายโรงผลิตยาเสพติดของกองกำลังชาติพันธุ์ถึง 3 ครั้งฝ่ายเราสามารถยึดยาบ้าและทำลายโรงผลิตยาเสพติดได้อย่างไรก็ตามจากปฏิบัติการดังกล่าวก็ทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นโดยเฉพาะในครั้งที่ 3กองกำลังฝ่ายไทยพร้อมตำรวจได้ปะทะกับกองกำลังต่างชาติบริเวณแม่น้ำลางส่งผลให้ฝ่ายไทยซึ่งเป็นตำรวจเสียชีวิตจำนวน 3 นายส่วนฝ่ายตรงข้ามเราไม่ทราบว่าพวกเขาได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับและด้วยเหตุนี้เองผู้บังคับบัญชาจึงได้สั่งให้หยุดปฏิบัติการเพราะว่ามีความเสี่ยงมากเกินไปและนับจากนั้นก็ไม่ได้มีหน่วยงานความมั่นคงของไทยเข้าไปจัดการพื้นที่แห่งนี้อีกเลย นอกจากนี้แหล่งข่าวยังได้กับสำนักข่าวชายขอบเพิ่มเติมว่าน่าตกใจนับจากที่ทหารพรานถอนกำลังฐานว้าแดงก็ค่อยๆรุกคืบเข้ามาแต่บริเวณนี้ไม่มีกองกำลังของไทยเข้าไปตั้งฐานอยู่เลยทางอุทยานห้วยน้ำดังก็ไม่สามารถเข้าไปได้ตำรวจหรืออาสาสมัครก็เข้าไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่เปราะบางต้องขออนุญาตทหารก่อนทุกวันนี้ว้าแดงใช้โดรน2ตัวบินลาดตระเวนในบริเวณพื้นที่แห่งนี้รวมไปถึงเข้าไปสอดส่องฐานทหารไทยที่ดอยลิกิอีกด้วยแหล่งข่าวได้กล่าวเสริมครับ ซึ่งจากข้อมูลของสำนักข่าวชายขอบก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนการใช้งานโดรนของกองกำลังว้าแดงสำหรับการสอดแนมนั้นถ้าเกิดขึ้นจริงแอดมินก็คิดว่าน่าจะเป็นโดรนขนาดเล็กไม่ใช่ UAV ขนาดใหญ่ที่ว้าแดงเคยโชว์ในงานสวนสนามนะครับเพราะถ้าหากว่าพวกเขาใช้โดรนสอดแนมขนาดใหญ่กองทัพอากาศไทยก็คงจะทราบการบินเข้ามาของโดรนอยู่แล้วและคงจะไม่ปล่อยให้โดรนเหล่านั้นบินเข้ามาใกล้กับพื้นที่ของเราอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามในกรณีนี้หากว่ากองกำลังของว้าแดงบินโดรนขนาดเล็กเข้ามาในพื้นที่ของเราจริงก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเพราะว่าเขตทหารเขาห้ามบินโดรนอยู่แล้วดังนั้นแสดงว่าว้าแดงเองก็ไม่ได้เกรงใจฝั่งไทยแต่อย่างใดครับ ต่อมาเรามาพูดถึงประเด็นการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างโดยแต่ก่อนเรามักจะได้ยินข่าวว่ากองกำลังของไทยเคยเดินทางเข้าไปกำจัดโรงผลิตยาเสพติดนอกประเทศมาแล้วนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ในฝั่งของประเทศพม่าแม้ว่าในช่วงหลังๆมานี้เราอาจจะไม่ได้พูดโดยตรงว่ามันเป็นโรงงานผลิตยาเสพติดของใครแต่ว่าพื้นที่ที่เราสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้โดยมากก็อยู่ติดกับพื้นที่การควบคุมของกองกำลังว้าแดงส่วนกองกำลังของว้าแดงเองก็ถูกสหรัฐอเมริกาจัดให้พวกเขาอยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและต่อมาในปีพ.ศ. 2558 ทางการสหรัฐก็ถือว่าองค์กรของเหวยเซียกังและกองทัพผสมรัฐว้าถือเป็นเครือข่ายยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งค้าทั้งเฮโรอีนและยาบ้าอีกด้วยครับ โดยแอดมินคิดว่าปัญหายาเสพติดและปัญหาการรุกล้ำเขตแดนมันทำให้ประชาชนในพื้นที่หรือว่าคนไทยส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าทุกวันนี้ยาเสพติดก็ได้ทำลายสังคมไทยไปเป็นอย่างมากการที่รัฐบาลสามารถปราบปรามยาเสพติดได้ก็เท่ากับว่าเป็นการคืนลูกหลานให้กับผู้ปกครองชาวไทยทำให้ครอบครัวในชุมชนนั้นๆอยู่กันอย่างเป็นปกติสุขได้ครับส่วนการล้ำแดนมันก็สร้างปัญหากับคนไทยในพื้นที่ทำให้คนในชุมชนไม่สามารถใช้พื้นที่ที่เป็นของประเทศไทยทำมาหากินได้และรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยยิ่งหากว่ากองกำลังของว้าแดงสามารถขยายฐานปฏิบัติการเข้ามาในเขตไทยได้มากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็คงจะไม่เป็นผลดีกับฝ่ายเราเพราะว่าว้าแดงเองก็ตีมึนมาตลอดโดยถ้าหากว่าว้าแดงเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่ไหนแล้วพวกเขาก็มักแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ยอมถอยออกไปแบบง่ายๆจริงๆแล้วฝ่ายไทยก็ไม่ได้อยากทำการรบอย่างเดียวหรอกครับก็คงต้องมีการพูดคุยมีการทูตที่ดีแต่ด้วยศักดิ์ศรีของประเทศไทยเราก็คงจะไม่ยอมให้ใครมายึดดินแดนของเราไปง่ายๆดังนั้นเราจะปล่อยให้เขามาตั้งฐานลึกเข้ามาในเขตของไทย 1-2 กิโลเมตรให้ว้าแดงอยู่ยาว1เดือน3เดือน3ปีหรือว่า30ปีก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าหากว่าพูดคุยกันไม่ได้จริงๆก็คงต้องมีการใช้กำลังผลักดันออกไปตามขั้นตอนขอแค่เรามั่นใจว่าเราเป็นฝ่ายถูกและทำตามขั้นตอนของสากลหากถึงเวลาการสู้รบกันจริงๆแอดมินมั่นใจว่าเราชนะแน่ และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดระหว่างฝ่ายไทยและว้าแดงนะครับคุณผู้ชมก็คงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าจะมีพัฒนาการไปในทิศทางไหนแอดมินก็เชื่อว่าคนไทยสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับแอดมินก็อยากจะอ่านความคิดเห็นของทุกๆท่านเช่นกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวดีของกองทัพอากาศไทยกันบ้างโดยในปีพ.ศ. 2572 กองทัพอากาศไทยนั้นก็จะได้รับมอบเครื่องบินกริพเพนแบบ EF จำนวน 4 เครื่องและจะเข้าไปประจำการที่กองบิน 1 โคราชต่อไปครับทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศของไทยได้เปิดเผยว่ากองทัพอากาศจะเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพน EF กับบริษัทซาบในราวๆเดือนพฤษภาคมหรือไม่ก็เดือนมิถุนายนของปีหน้านี้และจะใช้เวลาในการผลิตเครื่องบินรบอีกราวๆ 4 ปี หลังจากนั้นเครื่องบินรบแบบกริพเพน E แบบ 1 ที่นั่งจำนวน 3 ลำและเครื่องบินรบแบบกริพเพน F แบบ 2 ที่นั่งจำนวน 1 ลำก็จะเข้ามาประจำการในกองทัพอากาศไทยราวๆปีพ.ศ. 2572 ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อถึงเวลานั้นเราก็รอรับเครื่องบินรบแบบใหม่ได้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ